วันนี้ผมมีอะไหล่ Phantom นะครับ เป็น Phantom 200 cc นะครับ เป็นของแต่งแล้วก็อะไหล่เดิม บางชิ้นนะครับ วันนี้ไม่เยอะ เริ่มที่ชิ้นแรกเลยนะครับ อันนี้เป็นท่อเดิมของ Phantom 200 กุญแจบนนะครับ ใหม่ เพราะว่าเอาไปชุบโครเมียมมาทั้งใบนะครับ ใครชอบใหม่ๆนะครับ อย่าพลาด สวยๆเลยนะครับ ชุบมา 3,000 บาทแล้ว เฉพาะค่าชุบ 3,000 บาท ใบนี้ผมขายอยู่ 5,500 นะครับ แต่ใครมีท่อเดิมมาเทิร์นก็ได้ โอเค 5,500 นะครับ ค่าชุบก็ 3,000 บาทแล้ว ไม่รวมค่าวิ่งไปส่งไปรับกลับอีก ส่วนนี้จะเป็นแฮนด์นะครับ แฮนด์หุ่น 2 ชั้น นะครับ ใส่กับตุ๊กตาเดิมหรือว่าตุ๊กตาแต่งก็ได้ 2 ชั้นก็คือตรงนี้มันจะหนานะครับ แล้วก็พอใส่ปลอกแฮนด์ปลอกเร่งก็จะบางลง ใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรนะครับ เพราะเป็นของที่ถอดจากแฟนทอมนะครับ ใหม่กริบ ชุบโครเมียมมาใหม่แล้ว อันนี้ขายอยู่ที่ 1,500 บาท ชิ้นนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกระเป๋า ถอดออกจาก สตรีทนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ดัดแปลงเอา แต่สภาพมันก็ โทรมหน่อย แต่ก็ใช้ได้ ไอหูรัดตรงนี้ไม่มีนะครับ เขาใช้ cable tie รัดไว้ เอาไปใส่ cable tie ก็ได้นะครับ ใบนี้ 150 บาทพอ ใช้ได้เลยนะครับ รัดเอา cable tie รัดเอาได้เลย ไม่ค่อยขาดอะไรเท่าไหร่นะครับ ล้างก็สวยแล้ว พวกนี้แกะได้นะครับ เขาแปะมา ราคาไม่รวมส่งนะครับ ส่วนใบนี้เป็นท่อแต่ง ท่อสแตนเลส ก็ค่อนข้างใหม่นะครับ พอดีว่าคอท่อเนี่ยเขาทำมาไม่ตรง ต้องไปแก้คอท่อใหม่นะครับ ตรงเนี้ยใส่แล้วมันฝืนไงผมก็เลยขี้เกียจแล้วเลยคอท่อเขาทำมา ไม่ตรงเป๊ะไม่เป๊ะนะครับ ต้องไปแก้คอท่อตรงนี้ใหม่ เพราะว่าเวลาใส่ที่เครื่องแล้วมันฝืนอยู่ ขี้เกียจแก้นะครับ ก็เลยขายทิ้งสแตนเลสทั้งใบนะครับ ตรงนี้ที่เป็นรอยแดงเนี่ย เกิดจากความร้อนนะครับ สามารถขัดเงาได้นะครับ ใครมีเครื่องมือก็ขัดเงาเองได้เลย เป็นท่อหลอก ตรงนี้ท่อหลอกนะครับ2 ออก 1สแตนเลสทั้งใบนะครับ ใบนี้ผมขายแค่3,000 บาทก็พอ ส่วนตรงนี้เป็นถังเดิมนะครับ ถังเดิมถอดจากรถ มีบุบตรงนี้หน่อยนึง ตอนนั้นก็โอเคอยู่นะครับ ไม่มีกุญแจนะลืมปั๊มกุญแจไว้ รถขายไปแล้ว โลโก้ยังสวยนะครับ โลโก้คู่หนึ่งเขาขายอยู่500นะครับ นี่โลโก้สวยทั้งสองฝั่งนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่รั่ว ใบนี้ 1,600 บาท ถ้าไม่เอาโลโก้ก็ พันถ้วนไป ของทุกชิ้นไม่รวมส่งนะครับ มาดูได้ที่ปากซอยนนทบุรี 50 ถนนสนามบินน้ำ เบอร์โทร 0865369632 นะครับ สนใจที่ไหนทักมาได้เลยนะครับครับ